ทำไมละครเรื่องบุพเพสันนิวาสถึงไม่มีประเด็นเมียพระราชทานเหมือนละครเรื่องพรหมลิขิตเลยล่ะ มาค่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง จริงๆ ตัวละครต้นเรื่องที่จุดประเด็นเรื่องเมียพระราชทานขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณหญิงจำปา คุณแม่ของออกญาวิสุทธิสาครหรือว่าคุณย่าของพ่อฤทธิ์ใช่ไหมล่ะคะต้องมาทำความเข้าใจแนวคิดของคุณหญิงจำปาซะก่อนค่ะ คุณหญิงจำปาเนี่ยมักจะพูดอยู่เสมอๆเลยค่ะ เรื่องฐานะของคู่ครองว่าต้องมีความสมน้ำสมเนื้อ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสไม่มีประเด็นเรื่องเมียพระราชทานก็เพราะว่าออกญาวิสุทธิสาครหรือในตอนนั้นคือท่านหมื่นเนี่ยมีแม่หญิงการะเกดเป็นคู่หมั้นอยู่แล้วถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณหญิงจำปาจะไม่ได้พอใจแม่การะเกดเท่าไหร่นะแต่ด้วยฐานะเท่ากันเพราะว่าแม่การะเกดก็เป็นลูกพญาเหมือนกันคุณหญิงจำปาก็เลยทำเป็นปล่อยๆไปได้แถมยังมีช้อยสองเข้ามาที่ตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าพ่อเดชจะไม่เลือกแม่หญิงการะเกดพ่อเดชก็ยังมีแม่หญิงจันวาดซึ่งเป็นลูกสาวของพญาโกษาเหล็กเข้ามาเป็นตัวเลือกของพ่อเดชได้อีกและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือพ่อเดชไม่ได้สนิทใกล้ชิดกับขุนหลวงนารายณ์เท่ากับพ่อฤทธิ์ที่ใกล้ชิดกับขุนหลวงท้ายสระค่ะถึงแม้ว่าจะทำงานเป็นทูตแต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดเท่ากับมหาดเล็กของขุนหลวงท้ายสระค่ะทำให้ตอนนั้นคุณหญิงจำปาไม่ได้คิดถึงเมียพระราชทานให้ลูกชายเลยแต่พอมาถึงละครเรื่องพรหมลิขิตพ่อฤทธิ์ที่ยังไม่มีคู่หมั้นเป็นตัวเป็นตนแถมไปรักกับชนชั้นไพร่อย่างแม่พุตานด้วยความที่กลัวว่าจะได้คนที่ฐานะไม่เท่าเทียมกันมาเป็นหลานสะใภ้ก็เลยรีบไปขอเมียพระราชทานแล้วก็รีบมัดมือชกซะเลยใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังละครซีรีส์หรือว่าอนิเมะนะคะกดติดตามช่อง Film-chae ไว้ได้เลยค่ะเพราะยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ